สนับสนุนโดย
บริษัทมิสลิลลี่ฟลาเวอร์จำกัด
มิลเลียนมายาคลินิก ศูนย์ศัลยกรรมปลูกผมถาวร 02 967 1331
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องเอลฟ์ใหม่ ผลิตภัณฑ์คุณภาพโดยกลุ่มสิทธิผล
ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Speed Talk นะครับ ท่านผู้ชมครับ จากจดหมายหนึ่งฉบับนะครับของพี่ปุ๊กนะครับ ทุกๆถ้อยคำนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังนะครับ วันนี้ครับ อีกไม่กี่กิโลเมตรจากนี้นะครับ เราก็จะไปถึงบ้านพี่ปุ๊กกับพี่สอนแล้วนะครับอยากจะ เชิญชวนให้ผู้ชมนะครับติดตามนะครับว่า พี่ปุ๊กกับพี่สอนเขาจะรอคอยด้วยความหวังเพียงใด
ไปดูภาพตรงนู้นเขารอคอยอยู่
ครับผม ครับ
วันนี้พี่รอคอย
แล้วก็ ครับ แล้วก็ โครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ใช่ลูกพี่ผมครับ
ไม่ใช่หรอก
ต้นคิดใหญ่ เพราะว่าวันนั้น
เนี่ยหมอโดมขับมาเลย
เลยนะ พี่บอส หยิบหนังสือคือหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านแล้วก็คิดมาทันทีเลยนะครับแล้วก็ด้วยความร่วมมือของหมอโดมนะครับ project manager ของเราคราวนี้นะครับพี่บอสผมว่าพี่บอสก็ตื่นเต้นไม่แพ้กับพี่ปุ๊กพี่สอนเหมือนกัน
อยากเห็นหน้าเหมือนกันว่า ก็แกจะรู้สึกไงอยากรู้เหมือนกันนะ
ครับ
อยากรู้ไหมหมอโดมอยากรู้ไหม
อยากรู้มากเลยพี่
เพราะคุณเป็นคนไปพรากลูกเขาออกมาจากบ้านวันนี้คุณจะเอาลูกเขาไปคืน
ต้องเอากลับไปส่งคืนใช่ครับ
ครับ
เอาไปชมภาพไปดีกว่าเรามีภาพอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
ชินแล้วเรารู้หลักรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วไงแต่แรกๆนี่ยังไม่น่าเราเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า แบบคันหูคันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องใช้เราหมดทุกอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาทำอะไรเองไม่ได้
ถ้าเกิดวันนี้ พี่ปุ๊กไม่ได้อยู่ตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างพี่
เออไม่ได้อยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่อยู่เหมือนกัน ผมว่างั้นนะ เพราะ อาจจะอยู่ได้ไม่กี่วันสักวันหนึ่ง อารมณ์ที่ว่าแบบไม่อยากอยู่มันก็ต้องมาหาจนได้ คิดว่า คงต้องไปอะไรเงี้ย ก็ รักเขา และขอบคุณ ที่ ดูแลกันมาตลอดแล้วก็ไม่ทิ้งกันคอยให้กำลังใจกัน
อ๋อออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
ครับ คุณสุรมิตรครับ และเรื่องราวก็เดินทางมาถึงจุดสำคัญละก็คือการส่งมอบรถยนต์ให้กับพี่สอนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านพี่ปุ๊กพี่สอนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
รถ ที่เราซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเดินทางมานะครับจะถึงแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพี่ปุ๊กพี่สอนกันแล้วนะครับเราเอารถยนต์ที่เราเอาไปซ่อมนะครับมาส่งมอบให้กับพี่ปุ๊กพี่สอนครับ พี่ปุ๊กพี่สอน รู้สึกยังไงบ้างครับพี่สอน
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ครับได้เจอพวกพี่ๆด้วย
นะครับ พี่ปุ๊กครับ เป็นไงบ้างครับอ่ะสักนิดนึง
ตื่นเต้นดีใจที่พวกพี่ๆมา
ตื่นเต้น
ขออนุญาตเรียนเชิญพี่วิชัยกิ่งชาฮะผู้อำนวยการจากสิทธิผลมีแคร์ครับ
ครับ ครับ
พี่วิชัย
พี่วิชัย
กล่าวอะไรสักหน่อยครับ
ครับผม
ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้กับ ผู้ตกทุกข์ได้ยากนะฮะแล้วก็เขาได้มีโอกาสได้ไปรักษาที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ตรงการ Speed Talk นะฮะ Truevision72 Speed Channel เป็นจัดรายการนี้ขึ้นมา
ครับ
ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมและเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนมนุษย์เป็นอย่างยิ่งเลยครับผม
ครับ พี่โบ๊ทครับ
ครับ
พี่นะครับความรู้สึกของพี่ด้วยครับ
ผมอะ
ครับ
จริงๆแล้วผมบอกว่าสิ่งที่เราทำวันนี้มันอาจจะเป็นอย่างที่บอกว่ามันอาจจะเป็นแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่ง
ครับ
แต่จริงๆผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากกว่า
ครับ
ผมอยากขอบคุณสิทธิผลมีแคร์นะครับขอบคุณเกือบผมขอบคุณพี่วิชัยนะครับสิทธิผลมีแคร์ขอบคุณมอนโรขอบคุณแฟนคลับหลายๆคนที่ร่วมกันสมทบทุนขอบคุณรถนิยมทั้งทีมนะฮะที่ช่วยกันทำรถคันนี้ขึ้นมาขอบคุณทีมงานทุกคนที่เรามาร่วมกัน
ครับ ครับ
ทำสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นผมว่าน้ำใจจาก
ครับ
มันแสดงให้เห็นครับถึงน้ำใจเล็กๆจากพวกเราคนละเล็กคนละน้อยแต่มันรวมออกมาเนี่ยมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆจุดหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่พี่สอนพี่ปุ๊กได้รับไปในวันนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกดีๆจากพวกเราทุกๆคนที่มอบให้กับพี่สอนพี่ปุ๊กแล้วก็เป็น กำลังใจให้กับพี่สอนได้ เรียกว่าใช้ชีวิตต่อไป
ครับ
วันนี้อาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ พวกเราทำรถกลับมาให้ก็น่าจะทำให้พี่ได้รับความสะดวกสบายขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จากนี้ไปพี่ไปโรงพยาบาลก็จะไม่ลำบากแล้วไม่ต้องเช่ารถไม่ต้องใช้อะไรแล้ว
ใช่
นะครับใช้รถคันนี้เดินทาง แต่ว่าผมว่าขอบคุณทุกคนแม้กระทั่งเยสไอแอมเมื่อวานที่เขามาร่วมกับเราทำบุญ
ครับ
คุณโดมคุณยังไงครับ
โอ้โหพี่ คุยกันทางโทรศัพท์ เป็นไงบ้างพี่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมครับ
พี่เขาโทรไปทุกวันเนี่ยเขากลัวคุณเขาจะเอารถไปยกสูงหรือเปล่าหรืออย่างไรหรือเอารถเขาไปโหลดหรือเปล่า
ครับ
ทีแรกว่าจะทำกระบะไม้ให้ด้วยเป็นแบบ <laughs> เป็นรถแบบรถอเมริกัน
ครับ
นะฮะ
ถ้าไม่ห้ามไว้อาจจะมีสีดำด้านเพิ่มด้วย
ก็รู้สึกว่าทีมงานรถนิยมทุกคนตั้งใจทำให้กับพี่ปุ๊กพี่สอนเพราะว่าคิดว่า ต้องเอาไปใช้งานจริงๆแล้วก็ อย่างที่บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะพี่เนี่ยเห็นจากพี่สอนที่เป็นแบบนี้แล้วพี่ปุ๊กต้องดูแลเนื่องจากวันแม่ด้วยแล้วพี่เขาเป็นแม่ก็ต้องดูแลครอบครัว
ครับ
ทุกๆอย่าง เป็นเหตุผลที่เราตั้งใจทำให้พี่เขาเลยครับพี่
สุดท้ายขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณแม่นะครับขอบคุณพี่ปุ๊กพี่สอนด้วยนะครับขอให้มีความสุขในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาครับ
ครับ เดี๋ยวเรา
ต้องรับประทานอาหาร
พา รับประทานอาหารโอ้ยเดี๋ยว พาพี่สอนดูรถใกล้ๆดีไหมพี่
อ้าวไปจัดไปแล้วก็กุญแจรถอยู่ไหนกุญแจรถ
ครับ
คืนเขารถไม่ใช่มอบกุญแจเราต้องเอารถคืนเขาฮะ เราจะมอบกุญแจไม่ได้เพราะเราไม่ได้ซื้อพี่รถพี่เขาต้องเอารถมาคืนฮะ ให้พี่วิชัยผมแยกให้พี่วิชัยมอบ
อ่าครับ
กุญแจรถคืนให้กับพี่สอนนะครับว่าเราได้ซ่อมกันมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับเชิญครับ เดี๋ยวเรา
ไปดูรถ
ครับเห็น
ให้พี่เขาไปดูรถว่าเราทำมาให้เรียบร้อย
ตอบคุณทุกคำถาม แก้ปัญหาทุกเรื่องที่ค้างใจ
เรื่องรถเรื่องยนต์เรื่องความปลอดภัย
ต้องการรถไหมจะปรึกษาใคร
ให้พวกเรา
Speed Talk ช่วยตัดสินใจ
ช่วยตัดสิน ใจ
ไปพร้อมคุณ นะนะนะ นะนะนะ
ผมก็ชอบพี่โบ๊ทมากเลย
ขอบคุณครับ
เพราะว่าแบบคุยสนุก มีมุกตลกอะไรเงี้ย แล้วก็คุยเรื่องรถอะไรก็ แบบคล่องอ่ะผมก็รู้ได้เยอะเลย
ฝากพี่สอนดูรถนิยมด้วยนะครับ
มา
อ๋อครับดูครับ
ทุกวันจันทร์ครับทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งครับ
ดู
ต้องขอบคุณทางนู้นนะเจ้าใหญ่ผมสิทธิผลมีแคร์
อ่า
ถ้าไม่มีเงินแต่สิทธิผลมีแคร์บอกว่าโครงการนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าหลัก
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับครับครับ
ใหญ่ๆจาก สิทธิผล
ครับ
นะครับที่เป็นกำลังใจหลักๆที่ช่วยเราเลยล่ะนะฮะ
ขอบคุณจริงๆครับ
ผมถือว่าวันนี้ก็เราได้ทำในสิ่งที่แล้วก็แฟนคลับแฟนรายการหลายๆคนที่เข้ามาร่วมกับเรา
ครับ
ถ้าไม่มีคนเหล่านี้นะพี่สอนผมเองผมทำด้วยตัวคนเดียวผมทำไม่ได้ครับ
ค่ะ
ทุกท่านวันนี้เข้ามาช่วยกัน ถ้าผมทำคนเดียวผมบอกว่าผมทำไม่ได้หรอกมันจะไม่มีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งรถนิยมสิทธิผลหรือแฟนคลับแล้วก็แฟนรายการทุกๆคน วันนี้ผมว่าใน Facebook เองก็ตามก็มีกำลังใจที่ส่งมาให้กับพี่สอนเยอะ มากเลยนะครับแล้วก็ SMS ต่างๆที่ส่งมาให้ผมเชื่อว่าเนี่ยวันนี้แหละนี่คือสิ่งที่เราทำให้เห็นว่านี่คือจุดเล็กๆที่เริ่มต้นของเราเล็ก
ครับ
ครับ
ๆนะครับ
ผมก็ขอบคุณพี่ทั้งสี่คนมากนะครับแล้วก็คุณหมอโดมด้วยครับแล้วก็สิทธิผลด้วยนะครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็ที่บริจาคอะไรยางทุกคนเลยนะครับ
ทุก
ครับ
แฟนคลับด้วยนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ตอบคุณทุกคำถาม แก้ปัญหาทุกเรื่องที่ค้างใจ
เรื่องรถเรื่องยนต์เรื่องความปลอดภัย
ต้องการรถไหมจะปรึกษาใคร
ให้พวกเรา
Speed Talk ช่วยตัดสินใจ
ช่วยตัดสิน
ไปพร้อมคุณ นะนะนะ นะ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  ไปพร้อมคุณ นะนะนะ
นะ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 ไปพร้อม คุณ
เอาละคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็ถือว่าสุดท้ายแล้วนะมอบรถภารกิจเสร็จสิ้นหมดทุกอย่างทั้งแฟนคลับทั้งทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้นะฮะต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในนามของ Speed Channel Truevision 72 นะครับขอบคุณมากนะครับที่ทำให้เกิด สิ่งดีๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ผมมีดอกไม้จากมิสซิลี่ฮะ029708000นะครับอันนี้แฟนคลับกับ ส่วนของพี่ปุ๊กอยากจะมอบให้กับสิทธิผลวีแคร์ให้พี่วิชัยกิ่งชานะครับ พี่วิชัยครับขอเชิญมอบ เพราะผมถือว่าพี่เป็นรายใหญ่ที่ทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยดีนะครับทางนี้อยากจะมอบดอกไม้ขอบคุณแทนใจทุกๆคนนะครับ เอาละฮะวันนี้เรียบร้อยแล้วเทปพิเศษวันแม่นะครับหวังว่าถ้ามีงานคราวหน้าพวกเราได้ทำอะไรกันเพิ่มเติมเพิ่มไปอีกก็ พวกเราก็จะร่วมไม้ร่วมมือกันวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหมู่สวยๆแล้วก็ทิ้งท้ายคุณผู้ชมไปเลยนะฮะพบกันใหม่วันจันทร์นะครับกับรายการนี้ครับนี่คือรายการ Speed Talk วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แก้ปัญหาทุกเรื่องที่ค้างใจ เรื่องรถเรื่องยนต์เรื่องความปลอดภัย ต้องการรถไหมจะปรึกษาใคร ให้พวกเรา Speed Talk ช่วยตัดสินใจ ไปพร้อมคุณ นะนะนะ นะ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  ไปพร้อมคุณ นะนะนะ นะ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 ไปพร้อม คุณ